สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ ของดีอีสานบาย Kruchok ครับ วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของวิบากกรรมคนเป็นชู้ผิดศีลข้อ 3 บาปหนักติดตัว ท่านผู้ฟังครับ ทุกวันนี้นะครับ เรื่องราวของการนอกใจ มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ครั้ง ทั้งเรื่องสามีไปมีเมียน้อย แอบไปมีกิ๊ก ซึ่งปัญหาเหล่านี้คือสิ่งที่จะนำมาสู่ปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวมในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการหย่าร้าง ปัญหาเด็กกำพร้าทำให้เด็กมีปัญหา ทุกวันนี้เรื่องราวของการนอกใจมีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งเรื่องของสามีมีเมียน้อย แอบไปมีกิ๊ก แม้กระทั่งแอบไปเลี้ยงเด็กสาวที่เป็นข่าวให้เห็นตามสื่อกันอยู่บ่อยครั้ง บางคนก็เห็นกันจนรู้สึกชินและก็ชากันไปเสียแล้ว ซึ่งปัญหาเหล่านี้ครับ ที่จะนำมาสู่ปัญหาที่จะส่งผลกระทบต่อสังคมโดยรวม ในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการหย่าร้าง ปัญหาเด็กกำพร้าทำให้เด็กมีปัญหา นอกจากนั้นแล้ว การประพฤติผิดในกามแบบนี้ครับ ยังถือว่าเป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรงเลยทีเดียว เรามาฟังกันว่าสามีที่นอกใจ จะได้รับผลกรรมอะไรในชาตินี้และชาติหน้า จากศีลห้าก็คือ 1. ไม่ฆ่าสัตว์ 2. ไม่ลักทรัพย์ 3. ไม่ประพฤติผิดในกาม 4. ไม่พูดปด รวมถึงพูดส่อเสียด ยุแยง คำหยาบ 5. ไม่ดื่มสุราของมึนเมา ศีลข้อ 3 กาเมสุมิจฉาจารา หมายถึง ละเว้นจากการประพฤติผิดในกาม การที่จะผิดศีลข้อ 3 หรือศีลในข้อนี้ขาดนั้น เราวัดจากองค์ประกอบสี่ต่อไปนี้ 1. หญิงหรือชายที่ไม่ควรละเมิด 2. มีจิตคิดจะเสพเมถุนเสพกาม 3. ประกอบจิตในการเสพเมถุน กอด จูบ ลูบ คลำ 4. ยังอวัยวะเพศให้ถึงกัน เมื่อดำเนินการครบองค์ประกอบดังกล่าว ศีลข้อ3ก็จะขาดทันที โดยในส่วนใหญ่การละเมิดกระทำผิดในข้อนี้ คนส่วนมากมักจะนึกถึงการประพฤติผิดในกาม หรือการล่วงประเวณีอันเป็นการกระทำลามก ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตือน นั่นคือการทำผิดลูกผิดเมียเขา ซึ่งเป็นความประพฤติที่สังคมทั่วไปไม่ยอมรับ ผู้ที่กระทำจึงต้องมีพฤติกรรมที่ปิดบังและก็ซ่อนเร้น ผลที่อาจจะได้รับในชาตินี้ ท่านว่าประการที่หนึ่ง โรคภัยมาเยือน การมักมากในกามอาจจะทำให้เกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ อีกทั้งความเครียดจากการที่ต้องสับรางโกหกหลอกลวง ยังจะต้องส่งผลร้ายต่อร่างกายและสมองอีกด้วย ประการที่สอง พลัดพรากจากคนที่รักจริง ด้วยความที่เป็นคนหลอกลวงไม่จริงใจ สุดท้ายก็จะทำให้คนที่รักจริงค่อยๆตีจาก ทั้งให้ฝ่ายสามีที่นอกใจ ต้องทนทุกข์ทรมานกับความเดียวดาย แม้ในวันที่ต้องการคนดูแลมากที่สุด 3. อาจถูกปองร้ายจากผู้อื่น เพราะการกระทำแย่ๆที่เคยทำไว้กับคนอื่น จึงไม่แปลกเลยที่มักจะโดนปองร้ายจากผู้คนที่เคยถูกทำร้ายมาก่อน ประการที่สี่ หากมีลูกลูกก็จะไม่เชื่อฟัง ด้วยความที่ลูกได้เห็นตัวอย่างที่ไม่ดี จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เด็กเป็นคนดื้อรั้น ทำตัวก้าวร้าวและก็ไม่ให้ความเคารพ ประการที่ห้า ชีวิตไม่รุ่งเรือง ยามที่มีปัญหามักจะไม่มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย มีหนำซ้ำยังอาจโดนเมียน้อยหลอกแล้วก็หนีหายไป นอกจากนั้น การผิดลูกผิดเมียผู้อื่น หรือแม้กระทั่งการโกหกหลอกลวงคนที่ตัวเองรัก ก็จะส่งผลให้ถูกจับผิดในเรื่องอื่นๆ พูดสิ่งใดก็ไม่น่าเชื่อถือ เจ้านายหรือลูกน้องหมดความศรัทธา แม้แต่คนรอบข้างก็ไม่อยากจะเชื่อใจ ผลกรรมที่อาจจะได้รับในชาติหน้า ประการที่หนึ่ง มีผู้เกลียดชังมาก เพราะการกระทำที่ผิดลูกผิดเมียเขา ย่อมสร้างความโกรธแค้นให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับผู้เสียหาย ผลที่ได้รับคือมีศัตรูและก็มีคนเกลียดชังมาก ในข้อนี้ทุกคนจะต้องเคยประสบมา แต่อาจเป็นเพียงเศษกรรมเช่นเวลามีเรื่องขัดใจกับใคร และมีการโต้เถียง ทำให้มองหน้ากันไม่ได้ หรือบางคนอาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ไม่เป็นที่สบอารมณ์ของลูกน้องเป็นต้น ประการที่สอง มีผู้คิดปองร้าย เพราะได้เคยสร้างศัตรู สร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้กับผู้อื่นตัวอย่างเช่น นักเรียนบางคนเรียบร้อยไม่เคยมีเรื่องราวอะไรกับใคร แต่ถูกนักเรียนโรงเรียนอื่นรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ อันนี้ผลที่เขาถูกทำร้ายก็เพราะอดีตชาติ เคยทำบาปข้อกาเมสุมิจฉาจารา และที่ต้องบาดเจ็บ ก็เพราะเคยได้ทำปาณาติบาตมานั่นเอง แม้กระทั่งสามีภรรยามีเรื่องละหองละแหง การใช้สายตาและคำพูดทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกัน ก็ถือว่าเป็นผลของการกระทำอกุศลในข้อนี้เช่นเดียวกัน ประการที่สามก็คือขัดสนทรัพย์ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แต่มีแต่ความฝืดเคือง เงินเดือนชักหน้าไม่ถึงหลัง ดังที่เราได้เห็นบางคนต้องเข้าโรงจำนงจำนำ ประจำเพราะอดีตได้สร้างความไม่รู้จักพอนั่นเอง ประการที่สี่ อดอยากยากจน เพราะการประพฤติผิดในกามหรือการล่วงประเวณีนั้น เป็นการกระทำที่ตนเองเป็นผู้ไม่รู้จักพอ ไม่รู้จักในสิ่งที่ตนเองมีอยู่ สามีภรรยาของตนเองแล้วยังไปเบียดเบียนผู้อื่น จึงเป็นการสร้างทางให้ตนเองต้องอดอยากยากจน ท่านผู้ฟังครับ ประการที่ห้าเกิดเป็นหญิง เพราะการกระทำอกุศลกรรมบทในข้อนี้ จะเป็นไปแบบปิดบังซ่อนเร้นไม่กล้าเปิดเผย การกระทำที่ต้องหลบเลี่ยงเช่นนี้ จัดเป็นอำนาจอ่อนแบบที่เรียกว่า สสังขาริก อันจะนำไปเกิดเป็นผู้หญิง ซึ่งเป็นเพศที่มีความลำบากมากกว่าผู้ชาย มีความอับอายในบางสิ่งบางอย่างมากกว่า มีเรื่องที่ต้องปกปิดมากมายนั่นเอง ประการที่ 6 เกิดเป็นกระเทย ซึ่งเป็นเพศที่สังคมส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกาเมสุมิจฉาจาราที่สังคมไม่ยอมรับนั่นเอง ประการที่ 7 ถ้าเกิดเป็นชายก็จะเกิดในตระกูลต่ำ เพราะในขณะที่ตายจิตจับอารมณ์ที่ดีและเป็นอำนาจของสังขาริกคืออำนาจที่เด็ดเดี่ยว ทำให้เกิดเป็นผู้ชาย แต่เหตุที่เคยประพฤติผิดในกามที่ยังให้ผลอยู่ จึงต้องเกิดในตระกูลต่ำ และก็มีผลทำให้ขัดสน และความอดอยากยากจนก็ตามมา ประการที่ 8 ได้รับความอับอายอยู่เสมอ คือเป็นคนเปิ่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็จะเป็นที่ขบขันของคนอื่น พฤติกรรมที่แสดงออกไป จึงทำให้ตนเองนั้นต้องอับอาย เพราะเหตุที่เคยสร้างความอับอายไว้ให้กับผู้อื่นนั่นเอง ประการที่ 9 ร่างกายไม่สมประกอบ คือร่างกายพิการหรือเป็นผู้ที่มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายผิดแปลกแตกต่างออกไปจากคนอื่น เช่นมีความผิดปกติของอวัยวะบางส่วน อาจจะโตหรือเล็กผิดไปจากธรรมดา เคยมีข่าวว่าหญิงคนหนึ่งมีอวัยวะเพศใหญ่โตผิดปกติ มีคนเฮกันไปดูมากมาย เพราะมีร่างกายไม่สมประกอบ ซึ่งอาจจะทำให้ต้องได้รับความอับอายตามมา ทั้งนี้เพราะอดีตชาติ ได้เคยล่วงเกินร่างกายของผู้อื่นนั่นเอง ประการที่ 10 มากด้วยความวิตกกังวล เพราะเหตุที่ได้เคยกระทำกรรมที่ต้องปกปิด กลัวใครว่าจะรู้เรื่องราวของตนเองกระทำมา จึงทำให้เกิดมาจะต้องเป็นคนมีแต่ความวิตกกังวล บางคนเมื่อมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบงานชิ้นหนึ่ง ก็มีแต่ความวิตกอยู่ตลอดเวลาจนงานนั้นสำเร็จไปได้ยาก นักเรียนบางคนพอใกล้สอบก็เกิดอาการท้องเสียบ้าง ปวดท้องบ้าง แต่เมื่อสอบเสร็จอาการปวดท้องนั้นก็หายไป สิ่งเหล่านี้ก็เป็นผลของความเครียดหรือความวิตกกังวลนั่นเอง ประการที่ 11 พลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก เพราะได้เคยกระทำพฤติกรรมที่เหมือนกับการไปพรากผู้เป็นที่รักของบุคคลอื่นผู้ที่มีเจ้าของ จึงทำให้ได้รับผลต้องสูญเสียหรือพลัดพรากจากผู้ที่ตนรัก เช่น สามีภรรยาที่เคยรักกัน แต่ต้องมีเรื่องไม่เข้าใจกัน จนต้องเลิกร้างไปในที่สุด หรือหนุ่มสาวที่ต้องอกหัก แม้กระทั่งเด็กที่ต้องกำพร้าขาดพ่อขาดแม่ ล้วนเป็นผลจากการกระทำผิดกาเมสุมิจฉาจาราทั้งสิ้น อย่างไรก็ดี หากทำผิดข้อนี้หนักมากๆ ก็จะตกนรก หากตกนรกแล้วยังเหลือเศษกรรม เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะไม่สมหวังในความรัก ต้องเผชิญกับความพลัดพรากเป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวของการนอกใจ เรื่องราวของกรรมผู้ที่เป็นเมียน้อย จะได้รับทั้งชาติปัจจุบันและก็ชาติหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ